วันนี้เราจะมาทำสีกีตาร์กันนะครับ โดยการ เขาเรียกแดบ ใช่ป่ะ อ่าตัวนี้นะครับ เอาช่วยกันพ่นสี ช่วยกัน ใช้
เออใส่แมสไว้
ฉีดฉีดใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวใส่แมสแป๊บ ใส่แมสไว้แล้วอ่า
ไม่มี
ไปเปิดได้ไหมครับ
ไม่ได้
ฉีดแล้วลูกฉีดเยอะๆน้องโฟกเฟิร์ส กดเลยลูก โฟก
ตามมาตามตามมา
โฟกมาทางนี้มั่งก็ได้ มาใกล้มาใกล้ๆในนี้ถ่ายในนี้
อยู่เหนือลม
สีมันจะติดเหรอครับ
ติดสิ เพราะว่าเราก็ทดลองไง มันจะเป็นยังไงนะครับ
มาใกล้สีใกล้
ใกล้ฉีดใกล้ๆน้ำลูก
พอแล้ว
เหม็นไหมครับ มันจะจะได้ไหมเนี่ย ยัง ฮะ ใกล้เลยนะลูกเออโฟก ใกล้เลยนะ อันนี้ไว้ไงโฟกวางนี้ ต้องวางนี้ ยัง
ติดนะ